มาหาเพื่อน แต่อยู่เป็นเพื่อนแม่ กินข้าวด้วย แม่เอาข้าวให้กินด้วย
โดนเพื่อนหลอกมาทำอะไรก็ไม่รู้ ดูสถานดูรอบข้างนะคะ ทำอะไร
วันนี้เรามาตกปลากันค่ะ ไหวอ่ะ ไอเงือก <laughs> ท้องเสียอ่อนแอพอไม่อยู่กับพี่ออฟชนะพลแล้วก็อ่อนแอเลยเนาะ
อะไร
แล้วใครดูแล
ทำอะไรอะพลอย
กินข้าว ดำน้ำลงไปเอามา ดินเนอร์
ดินเนอร์กันสองคน
ดินเนอร์สองคนใต้แสง
แสงอะไร
แสงไฟนีออน โอ้โห หน้าปลอม อย่าลืมดูละครนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ในสวนในไร่กันนะคะ
เราอยู่ในสวนองุ่นรวินทาราค่ะ
ค่ะ